สื่อการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ฝึกอ่านคำสระเอีย นายชลภัทร พรมชาตรี ครูโรงเรียนบ้านไสใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง
มาตรฐานตัวชี้วัด สาระที่หนึ่ง การอ่าน มาตรฐาน ท หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้กระบวนการอ่าน สร้างความรู้ และความคิดเพื่อนำไปใช้ตัดสินใจ แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัด ป สองทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง ข้อความ และบทร้อยกรองง่ายๆ ได้ถูกต้อง ตัวชี้วัด ป สองทับสอง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน มาตรฐานตัวชี้วัด สาระที่สี่ หลักการใช้ภาษาไทย มาตรฐาน ท สี่จุดหนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ ตัวชี้วัด ป สองทับหนึ่ง บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทย
วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง บอกลักษณะคำที่ประสมสระเอียได้ สอง อ่านคำที่ประสมสระเอียได้ถูกต้อง และ สาม เห็นความสำคัญของการอ่านสะกดคำได้ถูกต้อง เด็กๆครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสระเอีย เรามาทำความรู้จักกับสระเอียกันก่อนดีกว่านะครับ สระเอียเป็นสระประสม มีสระเออยู่หน้าพยัญชนะ สระอีอยู่บนพยัญชนะ และมียอยักษ์อยู่หลังพยัญชนะ รวมแล้วเรียกว่าสระเอีย เด็กๆครับ และนี่คือหน้าตาของคำสระเอีย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะครับ และจากนั้นเรามาอ่านพร้อมๆกัน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เกีย กอ เอีย เกีย เสีย สอ เอีย เสีย เมีย มอ เอีย เมีย เปีย ปอ เอีย เปีย เจีย จอ เอีย เจีย เตีย ตอ เอีย เตีย เขีย ขอ เอีย เขีย เลีย ลอ เอีย เลีย เฟีย ฟอ เอีย เฟีย เวีย วอ เอีย เวีย เชีย ชอ เอีย เชีย เอีย อ เอีย เอีย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย คราวนี้เรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม กอ เอีย เกีย สอ เอีย เสีย มอ เอีย เมีย ปอ เอีย เปีย จอ เอีย เจีย ตอ เอีย เตีย ขอ เอีย เขีย ลอ เอีย เลีย ฟอ เอีย เฟีย วอ เอีย เวีย ชอ เอีย เชีย อ เอีย เอีย เก่งมากๆครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยสักนิด เด็กๆครับ เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำกันดีกว่าครับ เขียน ขอ เอีย นอ เขียน เตียง ตอ เอีย งอ เตียง เสียม สอ เอีย มอ เสียม เพลีย พอ ลอ เอีย เพลีย เที่ยว ทอ เอีย วอ เที่ยว ไม้เอก เที่ยว เตี้ย ตอ เอีย เตีย ไม้โท เตี้ย อาเจียน อ อา อา จอ เอีย นอ เจียน อาเจียน ตะเกียบ ตอ อะ ตะ กอ เอีย บอ เกียบ ตะเกียบ ไข่เจียว ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ จอ เอีย วอ เจียว ไข่เจียว สี่เหลี่ยม สออีสี ไม้เอกสี่ หอลอเอียมอเหลี่ยม ไม้เอกเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เกี่ยวข้าว กอเอีย วอเกียว ไม้เอกเกี่ยว ขอ อาวอขาว ไม้โทข้าว เกี่ยวข้าว และคราวนี้เรามาฝึกอ่านประโยคกันเถอะครับเด็กๆ แม่ เจียวไข่ให้ฉันกิน หนูเปียไปโรงเรียนแต่เช้า ฉันนั่งอยู่ริมระเบียง พ่อจุดไฟตะเกียง นกเอี้ยงส่งเสียงร้อง เด็กๆครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ